สวัสดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนผู้ติดตาม ลาวสามัคคี มื้อนี้ได้เวลาเวลาแล้ว สิเอาลาวสามัคคีออกอากาศแล้วเบิ่ง หน้าปกก่อนพี่น้อง เอาหน้าปกเข้าก่อน งามๆเข้าก่อนพอได้ มีลวดลายน้ำหมู่บ่แม่น บ่มีหน้าปกมันก็เลยบ่เป็นตะเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งหน้าปกก่อน พอได้ เบิ่งสวยๆงามๆก่อนเบิ่งหน้าปกงามๆก่อนพี่น้อง จังไปเบิ่งลาว สามัคคีเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งหน้าปกเมียน โบสถ์วิหาร กำแพงต้นไม้อย่างงามต้นโพธิ์ต้นใหญ่ต้นโพธิ์ต้นไทร หลายอย่างพี่น้องเบิ่งไป ผาใหญ่ก็ สร้างใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องลงหินลงหยังแล้วล่ะ ใกล้แล้วใกล้สิได้ฉลองแล้วพี่น้อง ผู้ใดทำบุญนำสร้างผาใหญ่นำก็ดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อได้บุญได้กุศลแล้ว สร้างมาช่วยกัน สิสำเร็จแล้วพี่น้อง สิได้ฉลองแล้ว อ่ะบาดนี้ก็มาเบิ่ง ลาวสามัคคีนำกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่าพี่น้อง เอฟ ซี พอ ลุงแม่ป้าเอาอานา วาว หน้าสาว มาเบิ่งกันบาดนี้ยินดีต้อนรับสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งลาวสามัคคี ต้องงวด เมื่อวานนี้ มีเขาชุดหนึ่งพี่น้องในรูดชุดหนึ่ง เมื่อวานบ่เก่งดิแต่ว่าแตกซ้ำแตกแล้วเขา แปดหกเป็นหกแปดนะพี่น้อง อยู่อาเซียนเด้อพี่น้องเด้อ เขาวิ่งก็วิ่งหกนั่นละวิ่งหกกับเขาอยู่ตัวร่อง เป็นแปดเป็น หกแปดแปดหกเป็นหกแปดนะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งวันที่ยี่สิบ สี่บัดนี้ก็เบิ่งวันที่ยี่สิบสามก่อนพี่น้องก่อนสิเบิ่งก็ได้เนาะ ให้เข้าใจก่อนว่าอยู่จังไหนไปจังไหน ลาวสามัคคีวันที่ยี่สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ หลุดไปพี่น้อง ลาวอาเซียน ลาวสามัคคีหลุดไปลาวอาเซียน เข้าตัวเจาะพี่น้องเข้าตัวเจาะคือ แปดหกเป็นหกแปดพี่น้องได้หกแปดได้หกรูดกับเข่าอยู่พี่น้องรูด สามเด่นสามร่องหก ลาวสามัคคี วี ไอ พี กับเขารูด เด่นหกร่องเจ็ดเข่าหกพี่น้องได้หกสี่ ลาว วี ไอ พี หลุดไป ลาวสตาร์ วี ไอ พี ก็หลุดไป มื้อนี้มาเบิ่ง วันที่ยี่สิบสี่เนาะพี่น้องเนาะ ยี่สิบสี่ตุลามาแล้วพี่น้องสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมาแล้วบ่บ่หลายใหญ่ห้างจัดไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่านี่ เขาอยู่เขาจออยู่ มื้อนี้ต้องเขา เต็มเต็มไหม เขาแตกมื้อนี้ ลาวสามัคคี จับคู่ วันที่ยี่สิบสี่ตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจับคู่ สี่สาม สี่สาม เจ็ดหก ศูนย์สาม วิ่ง ศูนย์สาม วิ่งศูนย์สาม ศูนย์สามวิ่ง กลมศูนย์สาม ร่องหกเจ็ด ร่องสามสี่ คู่วิ่งเด่นศูนย์ร่องสาม ลาวอาเซียน ลาวอาเซียน อาเซียน อาเซียนจับคู่ จับคู่ ศูนย์ ศูนย์สี่ สามสี่ สองสาม วิ่ง สามสี่ วิ่งสามสี่ กลมสามสี่ ร่อง ศูนย์สี่ร่องสองสาม คู่วิ่งเด่นสามร่องสี่ ลาวสามัคคี วี ไอ พี มัคคี วี ไอ พี จับคู่ หกเก้า หกเจ็ด แปดเจ็ด วิ่ง วิ่ง หกเจ็ด ไฟดับพี่น้องพับแผบพับแผบก็แกล้งอยู่ดอกพี่น้องดับก็ได้มีแสงตะเวนอยู่ วิ่งหกเจ็ด ไปวิ่ง โมแมน วิ่งหกเจ็ดแล้วพี่น้องเริ่มวิ่งหกเจ็ดกลมหกเจ็ด ร่องหกเก้าร่อง แปดเจ็ด คู่วิ่งเด่นเจ็ด ร่องหก ลาว วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี จับคู่ เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าสี่ วิ่ง เก้าสี่วิ่ง เก้าสี่วิ่ง กลมเก้าสี่ ร่องเก้าสามร่องเก้าศูนย์ ผู้วิ่งเด่นเก้าร่องสี่ ลาว วี ไอ พี วี ไอ พี บ่แม่นลาว วี ไอ พี วี ไอ พี ลาวสามัคคีโอ้ย ลาว วี ไอ พี ก่อน ลาวสตาร์พี่น้องเอ้ยลืมข้าว เก็บไปก่อน ลาวสตาร์โอ้ย ยังสิไปเอาห้าน้อยอยู่ ลาวสตาร์ หลงหลงพี่น้องโทษหลายๆ สตาร์ วี ไอ พี พี จับคู่ จับคู่ยังล่ะ ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า ห้าสอง สองสาม สองสาม เสียงสางตีอันนั้นได้พี่น้องปกปกสางตีใหม่ สองสามวิ่ง มีเสียงรบกวนแน่กับว่าเป็นยังเนาะสร้างกำลังสร้างภายใน วิ่ง ห้าสอง วิ่งหาสอง กลมหาสอง ล่องศูนย์หา ล่อง สองสาม คู่วิ่งเด่นหาล่องสอง กลุ่มพี่น้องกลุ่ม ไปสิเขามาทั้งกลุ่มมาเบิ่งในกลุ่มกับมาพี่น้องมาบ่ได้เสียค่ากลุ่มดอกพี่น้อง เขามาฟรี บวก หกหก ส่วนกันมาได้พี่น้องเด้อมาฟรีมาฟรี เขาฟรี เก้า สามสี่ เก้า แปด สอง สอง สาม แปด ไล่ เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอไว้ ผู้ที่เขามาใหม่ก็กดกระดิ่งไว้พี่น้อง ของดีๆเด็ดๆมาแล้ว เพราะว่าสิเป็นรายการได้ก็ เพราะเดินดีอยู่พี่น้อง พอได้ รวยรายวันกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ รวยรายวันกันพี่น้อง ลาวสามัคคี วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จับคู่ สี่สาม เจ็ดหก ศูนย์สาม วิ่งศูนย์สามกลมศูนย์สาม ล่อง สี่สามล่องเจ็ดหก คู่วิ่งเด่นศูนย์ล่องสาม ลาวอาเซียน ศูนย์สี่ สามสี่ สองสาม วิ่งสามสี่ กลมสามสี่ล่องศูนย์สี่ล่องสองสาม คู่วิ่งเด่นสามล่องสี่ ลาวสามัคคี วี ไอ พี หกเก้าหกเจ็ด แปดเจ็ดวิ่ง หกเจ็ดกลมหกเจ็ดล่อง หกเก้าล่องแปดเจ็ด คู่วิ่งเด่นเจ็ดล่องหก ลาว วี ไอ พี เก้าศูนย์ เก้าสามเก้าสี่ วิ่งเก้าสี่กลมเก้าสี่ล่องเก้าศูนย์ล่องเก้าสามคู่วิ่ง เด่นเก้าล่องสี่ ลาวสตาร์ วี ไอ พี ศูนย์ห้าห้าสองสองสาม วิ่งห้าสองกลมห้าสองล่องสองสามล่องศูนย์ห้า คู่วิ่งเด่นห้า ล่องสอง เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็โชคหมานโชคหมานกันทุกคู่ทุกคนเด้อเงินน่องทองไหล เฮงๆปังๆกันอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้อง ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พ้อกันใหม่ในชุดนี้กับมือเอื้อนพุ่นละพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี